สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเก่านะครับผมพบกับผมบ่าวยาเก่านะครับเนาะทางช่องเด็กบ้านนอกเข้ากรุงนะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้ สิลงคลิป โรงงานผมนะครับหม่องผมเฮ็ดงานนะครับเนาะ นี่นะครับหม่องผมเฮ็ดงาน อันเบิดเลยครับนี่ หม่องผมเฮ็ดงาน เดี๋ยวจะถ่าย ให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะหม่องผมเฮ็ดงานนะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือ โฟล์คลิฟต์ครับที่ผมขับอยู่ครับ นี่รถที่ผมขับด้วยครับนี่ผม อยู่แผนกคลังสินค้านะครับเนาะ ขับรถโฟล์คลิฟต์นะครับเนาะ ตักงานขึ้นถึงชั้นถึงแร็คจังซี่นะครับแร็คที่ผมถ่ายเบิ่งรอบแรกนะครับ นี่ครับรถที่ผมใส่อยู่ ข้าวนะครับ สูงมัน ตักงานขึ้นสูงประมาณ8 เมตรนะครับ ความสูงนะครับของแร็ค นี่ครับเบิ่งครับ ตักขึ้นถึงแร็คหมดเลยครับ งานผมก็จะเข้าประมาณ 8:30นะครับ แต่ผมมาเร็วเดี๋ยวผมไปส่งแฟนผมนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเอารถออกไปข้างนอกก่อนครับ เช็ครถ เสียงดังแน่จังน้อยนะครับพี่น้องนะ ผมจะว่าง กล่องนะครับ เสียงดังแน่จังหน่อย รถโฟล์คลิฟต์นี่ ต้องสอบ ได้ใบเซอร์ซะก่อนนะครับเด้อจึงสิขับได้นะครับ ตามโรงงานนะครับ ต้องมีใบขับนะครับใบเซอร์ครับเขาเอิ้นใบเซอร์ ใบรับรองการผ่านอบรมนะครับเนาะเกี่ยวกับรถโฟล์คลิฟต์โดยตรงเลยนะครับเนาะ เพราะว่า รถโฟล์คลิฟต์เขาก็ให้ดูแลเป็นรายคนไปนะครับเนาะ รถไผรถมันนะครับเวลาใส่เฮ็ดงานก็ได้ ของผมก็ได้มาคันหนึ่งนะครับเนาะให้ดูแลเลยนะครับเนาะ คอยเช็คตรวจสภาพเช็คซุมื้อนะครับเนาะ ก่อนจะใช้งานเนาะ นี่ครับที่ผมมาเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อก็เลยมาเฮ็ดงานจังซี่นะครับนี่ เฮ็ดงานคลังสินค้านี่นะครับ จัดงานเก็บงานนี่นะครับ จัดงานนะครับเตรียมกระจาย งานออกตามโรงงานต่างๆนะครับเนาะซ้ำเป็นบริษัทแมกเกอร์เขานะครับเนาะเป็นคลังสินค้าเอางานเขาเอางานมาฝากนะครับเนาะเราก็ดูแลงานให้เขานะครับเนาะ นี่ครับชีวิตการทำงานผม นะครับพี่น้องเปิดเครื่องนะ เสียงดังนิดหน่อยนะครับ เสียงสัญญาณมันอยากดังนิดหน่อย เดี๋ยว เอารถออกข้างนอกกันครับ นี่ครับ เอารถมาจอดข้างนอกเอามารถมาเช็ค สภาพ บรรยากาศมืดครึ้มกันนะครับมื้อนี้ ฝนตกนะครับตำเคลื่อนนี่ครับ มืดครึ้มหมดครับ เป็นฝนที่ตกอีกแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับและแค่งานผม ผมเฮ็ดงานจั่งซี้ซุมื้อนะครับเนาะ บ่ได้หยุดนะครับ ที่ผมบอกในคลิปนะครับเฮ็ดงานนะครับเลิก5 โมงมาจั่งได้ลงคลิปลงหยังนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นชีวิตการเฮ็ดงานของผมนะครับ มาโรงงานก็ เตรียมเช็กรถเช็กหยังนะครับเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่า คนที่ขับรถโฟล์คลิฟต์มันก็มีบ่กี่คนนะครับเนาะต้องผ่าน การอบรมซะก่อนเนาะจั่งสิขับได้นะครับเนาะคนอื่นขับบ่ได้นะครับรถเจ้าของมาจับบ่ได้เลยนะครับเนาะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาหยังนี่ เป็นเรื่องนะครับเนาะรับผิดชอบนะครับเนาะ ถึงขั้นไล่ออกได้เลยนะครับเนาะ นี่ครับ บ่มีหยังหลายครับผม การทำงานผมก็ได้ ละมื้อก็มาจั่งซี้แหละครับ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับงานหยุดเสาร์อาทิตย์ นี่ครับ คร่าวๆครับ แต่ละมื้อครับที่มาครับ เฮ็ดงาน แล้วผมก็ขี่ รถยนต์มาเนาะครับเนาะขี่รถยนต์มาเฮ็ดงานเองนะครับเนาะ รถรับส่งสายหอผมหม้องผมพักนี่ บ่มีรถรับส่งนะครับเนาะ ก็ได้มาเองนะครับเอารถยนต์มาเองนะครับ ผมเป็นคนสกลนครนะครับเนาะ เป็นคนต่างจังหวัดเป็นเด็กบ้านนอกนะครับก็มาเฮ็ดงานในกรุงเทพนะครับเนาะ เทิงแฟนพร้อมนะครับแฟนก็เป็นคนสกลนครคือกันครับ เป็นมานำกันครับ เอา คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พอคร่าวๆซื่อนะครับเนาะ บางคนนะครับเพิ่นอยากรู้นะครับว่าผมเฮ็ดหยังครับแต่ละมื้อนะครับเนาะเฮ็ดงานหม้องใดนะครับเนาะ เฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการนะครับเนาะ พี่น้องโอเคครับส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ